เอ้ยไม่ใช่จังเยอะ
เอาอันนี้ออกดิครับไม่ได้เอาไม้เข้าไป
เอาออกเอาไม้ออกเร็ว
ไม้ออกลูก
ไปดูดิ
โอ
ไม้ออก
แพ้หนูตัวไห้น ชี้ให้นะเขาดูดิแพ้หนูตัวไหน
เออหนูไหน
ไม่ใช่ไอ้อยู่
โอ้ไฟดีเยอะเลยนะเนี่ยนะ
นะจริงๆมันเยอะกว่านี้นะ
เอ้ยเนี่ย
อ๋อ
แม่มันอีฝรั่งเนาะ
ขายไปนะ พอแม่มันตั้งแปดตัว
ฝรั่งเนาะเนาะ
ใช่ตามไปเลย
นู่น
ขายไปแล้วต่อตัว
เออมันติดติดแม่ไปไง
ช่วงนี้ไปไกลไม่ได้
เอ้ย
ปนกันไปใช่ไหมลุง
ขายดิ
เอ้าพ่อพ่อประจำฝักคอกไม่มีเหรอจ๊ะ
ขายไป มี เนี่ยนอนเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ป่ะ
ตัวนี้เนี่ย
ไม่สวยลูกไม่เป็นอย่างนี้หรอกอ๋อนี่เต็มรางกันเลยแน่นอนนะ
เอาลุกเอา นี่
ไอ้เงี้ย
ลุก
ลูกเต่งเงี้ย
เพิ่งจะทับ
อืม
ได้ขวบยัง
ขวบสองขวบยังครับ
ทับได้
ได้ขวบยัง
กว่า
ขวบกว่าโอ้ยสวย
ที่เราเห็นตอนนี้เยอะๆนี่ลูกของตัวตัวนี้มีไหมลุงมี
เอ้ย
ฮะ
ไหมมีลูกของตัวนี้ไหมครับ
ตอนนี้ลูกมันเนี่ยกำลังทับ
เพิ่งจะทับ กำลังทับ
ยังไม่ได้ลูกโอ้โหถ้าลูก
ยัง
ลูกยังไม่ออกเลย
มาสวยแน่
เพราะว่า
ถอยมา
เนี่ยทับหมดเลยไล่ทับไปหมดเลย
ตัวนี้ปกติมันเป็นเลือด ร้อยเลือดสูงครับ
เลือดหล่อเลือดสูง
เลือดสูงเนาะโห
สูง
เอ้ย
สวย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 ถ้าลูกออกมาสวยแน่
เรา
ซื้อเขามา
ไอ้ไอ้
ตั้งแต่เล็กยังมันยังทับไม่ได้
อืม
มีไข่ด้วย
ตัวนี้ของเราเอง
อ๋อซื้อมาตอนเล็ก
เราเอง นั่นแหละ
โอ้โห ผมมองมองมองดูเหมือนบางทีก็เหมือนร้อยเลยนะแต่มันเป็นเลือดสูงนะครับลุง
ๆสูง
ซื้อมาตั้งตัวตัวอ่อนๆเลย
ที่ ประมาณ
เฮ้ย
สี่ห้าเดือน
ตัวอะไร
สี่ห้าเดือน
อ๋อเดือนเดือน
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับสี่ห้าเดือน
ไม่อยากกัดตีดีเว้ย
เดือนเดือนนี้มันซื้อมา
อยากกัดตีดี
กี่พันกันมั้ง
โอ้
เว้ยเฮ้ยเอาเข้า
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงไม่ถึง
หลาเล่นไง
แต่ตอนนี้
เดี๋ยว
อะไร
น่าจะ
พวกให้ตั้งหมื่นแปด
โอ้ย
น่าจะหมื่นกว่าสองหมื่น
ใจเย็นใจเย็นเอาไว้
โอ้โ
ไม่
รุ่นไล่
ห
ขายไม่ได้อะดิ
เออเพราะไม่มี
คือ
ของ
ไม่มีพ่อทับเลยฮะทีเนี้ย
ถ้าขายจะซื้อไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
นี่
ไม่กิเลสนะ
โอ้โหสวยทุกตัวสวยทุกตัว
ใช่
เออนี่ก็ขยับ
เยอะตัวเยอะตัวเล็กเยอะมากเลยลุง
ก็ยี่สิบกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ขายไปเมื่อสองวันนี้เอง
เหรอ อืม
มีลูกแพะด้วย
ลูกขนาดนี้นะขายไปเมื่อสองวันเนี่ยแปดตัวลูกมันนะ
อ้าว
ตัวเล็กอย่างนี้ก็ขายเหรอครับ
มันติดแม่มันไง
อ๋
ทั้งแม่ขายทั้งแม่
อ๋อขายไป
อ
ทั้งลูกอะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ขายทั้งแม่ทั้งลูก
แปดตัว
ขายแม่ไปสี่นั่นแหละไอ้ขายแม่ไปสี่
แม่สี่
อะไรมันกระโดด
ก็แฝดสาม
อืม
ตายเลย
แฝดสองแล้วก็ตัวเดียว
อ๋อ
อืม
ขายติดแม่ไป
สวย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 
ติดแม่ไป
เอ้ย
และสวยทุกตัวเลยนะ
ปิดจริง
หนาดี
มอมหน่อยว่าช่วงหน้าฝน
<laughs> เพิ่งเข้าไงจ๊ะเนี่ย
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมไปทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่คอกแพะของ
โอ้ร้อน
ลุงสำรวยนะครับผมเนาะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมเนาะ เลี้ยงแบบไล่ทุ่งกึ่งยืนโรงเรือนตอนเช้าๆนี่เราก็ให้อาหารกินที่ที่โรงเรือนก่อนใช่ไหมครับลุงยังไม่ต้องไปเลี้ยงเนาะ
ของใครของหนูเหรอ ของหนูเหรอ
อือหือ
นะ
เอ้ย
ที่เห็นตอนนี้ท้องหมดไหมครับลุง
กำลัง ทับบ้างลูกอ่อนอย่างนั้นเนี่ยนะ
อ๋อ
แปลกนี่นะลูกมีปะ ลูกเสียปะ
ให้อาหารหลักคือกฐินเลยที่นี่
กฐินแบบว่ามันเหลือจากบนเอาเอานมมาจากบนเลย
อืม
เอามาให้มันกิน
มาครั้งก่อนยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
อะไรกัดกางเกงอ่ะ
โอ้ยก่อนน้อยกว่านี้ไอ้มาก
นะ
อะไรกัด
กว่านี้
มากกว่านี้ครับ
กางเกงลองจับ
มากกว่านี้
เนอะโอ้โหนี่เยอะเลยครับลุง
สิ
เพราะว่านี่มันแบ่งขายไปเรื่อย
อะไรกัดกางเกงอ่ะ
นี่ขายไปแล้ว
เฮ้ยอีหมา
ขายไปแล้ว
โอ้โห
ทองอีหมาทอง
ขายไปเยอะแล้วลุงบอกขายไปเยอะ
เยอะ
มานี่
ลุงแบ่งขายนี่คือแบ่งขายแม่ใหญ่ๆเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
แม่ใหญ่
เอาไป
ทำไมครับลุง
แม่
ก็เขามาซื้อไปเลี้ยงอะ
อ๋อแบ่งไปเลี้ยง
เราก็ต้องขาย
ตอนนี้แบ่งไหมเนี่ยที่ยังเหลืออยู่แบ่งไหม
โอ้ไม่ยังไม่แบ่งอะตอนนี้เหลือแค่
อีแดง อีแดง
ยังไม่แบ่งแล้วทีเนี้ย โอ้โหสวยสวยสวย
แม่เหลือสัก ยี่สิบแม่ได้เปล่า
เอาเงิน
โอ้
นั่นยังไม่อดนมอีกนี่
ในสายตาดูตอนนี้น่าจะมันหกห้าสิบหกสิบตัวมั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งตัว
ยัง
ตัวเล็กตัวใหญ่
เล็กด้วย
เอ้ย
นี่มันก็ประมาณ
เอ้ยเที่ยง เอ้ย
หกสิบกว่า
หกสิบกว่าอือหือดู
ตัวเล็กด้วยนั่นแหละ
โรงเรือนนี่อยู่ได้สบายสบายนะลุงเนาะง่ายๆเลยอะทำง่ายๆเลย
ไป ไป
เออ ก่อนมันต้อง
ตัวนี้ท้อง
เจ็ดสิบแปดสิบตัวมั้ง
อืม
น้องโบตัวนี้ท้องแล้ว
ก็อยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงกันอย่างเงี้ย
เนี่ยทับแล้วเนี่ยท้องเลย
เอ้าไหนครับ
เนี่ย
กี่เดือนแล้วล่ะ
เนี่ยข้างตัวเล็กเนี่ย
เนี่ย
นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยทับแล้วเนี่ย
มัน
เอ้ยกระเจง
ถึงถึงหกเดือนยังลุง
ถึงถึง
เหรอ
กว่าแล้ว
นี่ท้องแล้วเหรอครับ
ท้องนี่เนี่ย
ทับทับพ่อตัวเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยอีเชื่อม
นั่นแหละ
อีเชื่อมอีกวางอีเชื่อมอีกวาง
แสดงว่าลูกมาต้องสวยเนี่ย ลุงแล้วตัวนี้มันสายมันแปลกๆสีสันแปลกๆมันซึมๆมันไม่สบายหรือเปล่าครับ
เอ้ย
ไม่หรอกมันอย่างนั้นเอง
อ๋อ
ขาอย่างก็
อีเหลืองอีเหลือง
มันเดินไปขาหลังมันก็ไปป่ายยังไงก็
ได้ฉีดยาอะไรมันไหม
ฉีด
อืม
เหมือนลูก
มันเดินขาไปป่าย
ทำยาให้เรื่อย
ยาอะไรครับลุง
มันต้องถามลูกชาย
ขามันอ่อนเปล่า
โอ้โห นี่
มาดูตรงนี้สิ
ต้องแคลเซียมปะลุงต้องฉีดยาบำรุง
อ้วนปึ๊กเลยนะ
ฉีดบำรุงบำเริงก็ฉีด
บำรุงนะ เหรอ
อ้วนปึ๊กเลย
ตัดกางเกง
นู่นสี่ตัวที่ลุงกินนมแม่น่ะมันแฝดทั้งสี่เลยเหรอ
ไม่ละมันแฝดสองตัว
อ่ะแล้วทำไมตัวอื่นไม่กินด้วยครับ
วัว
มีไอ้อีนั่นมันลูกอีตัวโน้นอีตัว ไหนแล้วโน่นแม่อยู่โน่นอีกเขาก็ทิ้ง
ของหัก
อืม
อีเขาหัก
เลี้ยงแพะนี่สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงจริงนะลุงเนาะ
เนี่ย
แล้วคุยตัวใหม่
มาซื้อถึงที่เลย
ซื้อ
อืม เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
ก็เขามาซื้อเรื่อยอะเราก็ต้องปล่อยเรื่อย
ปล่อยเรื่อยอดไม่ได้
อดไม่ได้
ทำไมครับ
บางคนเขาก็จะเอาแพะแม่ลูกอ่อน
อ่า
บางคนเขาก็จะเอาแพะสาว
ครับ
แพะรุ่นอย่างเงี้ย
ตัวเล็ก
เราก็ต้องปล่อย
เออ อืม ก็เลยปล่อยแบ่งๆกันไป
แบ่งกันไป
คือพูดง่ายๆว่าถ้าตัวไหนพอแบ่งได้ทางลุงสำรวยก็เบี่ยงไป
แบ่งไป
ตัวไหนพอแบ่งไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ถ้าอย่างนี้แบ่งไหมตัวลายๆเงี้ย
ก็แบ่งแต่ว่าถ้าใครซื้อก็แบ่งแต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยเอากัน
เออ อ๋อ เป็นเพราะอะไรครับลุง
ไม่รู้มัน
สวยนี่น่ะ
เก่ง
เหมือนงัวนมดิ
เก่ง
ลายๆอย่างงี้นะ
เออ
อืม
อืม ตัวนี้มีลูกติดท้องไหม
อย่าลง
มีดิ ลูกมันสองตัวเมื่อกี้เลยกินนมอ่ะ
อ๋อ
น่นมันก็บอกขายแต่ว่าจะมีคนซื้อเปล่า
มันลาย
อืมเนี่ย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 นี่มันก็บอกขายอยู่เนี่ย
ประเด็น อ๋อ ตัวไหนครับ
เนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับลุงเนี่ย
ไม่รู้เลย
โอ้ ตัวใหญ่นะ
แก่ยังเนี่ยกี่ทองแล้วไม่รู้รู้ไหม
นี่ น่าจะสามสี่ปีแล้วดูแล้วสามปีกว่า
ไม่รู้
ลุงเริ่มเลี้ยงมากี่กี่ปีแล้วตอนนี้ที่เนี่ย
สี่ห้าปีเลยนะ
สี่ห้าปีอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะ
นี่อยู่ที่นี่
โอ้ย อากาศมันถ่ายเทดี
ก็มันกรอบ
เนี่ย
ลมโกกดีแล้วแพะไม่ค่อยป่วยเลยไหม
อยู่เนี่ยซื้อตั้งแต่ทีแรกเลย
แต่เริ่มเลี้ยงแพะ
เริ่มเลี้ยงแพะซื้อ
ไอตัว
แสดงว่า
มาทีแรก
ขาวๆนะ
อายุห้าปีดิเท่ากับที่เราเลี้ยง
ตัว เนี่ย ตัวขาวเนี่ย
แม่เก่าแม่แก่เขาเนี่ย
ให้ลูกดีไหมครับ
หน้าโน่นลูกมัน
อืม
เขาสวยด้วยนะ
แฝดไหม
แฝด
แสดงว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งได้ลูกแฝด
ไม่ตวงอะลูกมัน เนี่ยเดินอะที่แม่มัน
ครับ ลุงแล้วช่วงหน้าฝนงี้ทำพยาธิอะไรหรือยัง
เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
มันก็ฉีดด้วยนะ
เป็นแบบฉีดเหรอครับ
มันมีอีกตัวหนึ่ง
ฉีด
อ๋อ
ฉีดยาพยาธิถ่าย
ถ่ายด้วยฉีดด้วย
มันไปนู่นแล้วสองตัว
เราทำพร้อมกันเลยไหมลุง
มันก็
ฟังเขาหน่อย
ทำเป็นบางครั้ง
เนี่ยอีก
อ๋อ
แบบถ้าพยาธิก็เราก็ถ่ายไป
ตัวหนึ่ง
อ๋อ
อะไร
อยู่สัก
คือสลับสลับกันไป
อาทิตย์นึงก็เรามาทำใหม่
อ๋อ
อันนี้รู้ไหม
ตัวใหญ่น่ะล่ะ คือตัวแรกของฟาร์มเลย
นี่เนี่ย
ใช่ห้าปี
ก็ยังอยู่เลย
อยู่
ลุงเลี้ยงมาห้าปีก็ตัวนั้นนะห้าปี
อืม ทนมาก
เริ่มเลี้ยงลุงซื้อแพะสาวหรือแพะแพะท้องมา
ท้องมา
อ๋อแสดงว่าก็ไม่ใช่ห้าปีแล้วมั้ง
แพ้ท้องอ๋อ
แพะสาวเนี่ยท้อง
มันขยายพันธุ์
อ๋อแพะสาวได้ท้องแสดงว่าห้าปี
ขยายพันธุ์ไวจริงๆเลย
อืม
เนี่ย
มีอยู่สองตัวซื้อมา เอามาไว้
อืม
ถ้าไม่
เริ่มซื้อมันจะสองตัว
ถ้าไม่ขายป่านนี้ก็ล้นคอกแล้ว
ซื้อมาห้าตัวตีขายไป ไปโน่นนครสวรรค์นั่นน่ะ
อืม
เฮ้ยใครเปิดประตู
อืม เนี่ย สังเกตดูแพะเนี่ย
ไอ้ปีมาดิ
มันจะชอบอยู่บริเวณเนินๆนะครับลุงเนาะ
ไปปิดลูกไปเร็ว เร็วไปปิดเร็วเร็ว
เนี่ย
กลัวไอ้เงิน
บริเวณเนิน
เดี๋ยวไปปิดฮะ
ๆสูงๆที่สูงๆนี่ชอบเลยแพะ
เฮ้ย
แล้วนี่ต้องกวาดทุกวันไหมครับลุง
นี่
กวาดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพอแพะออกเขาก็กวาดออก
อ๋อ เน้นให้โรงเรือนสะอาด
เออ
แต่พื้นที่ก็ไม่กว้างนะ รองรับเกือบร้อยตัว
ไม่กวาด
ถ้าไม่ขายน่าจะเป็นร้อยตัวดูเนี่ย
โอ้
อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละเนี่ย
ปากมันเปื่อย
เป็นเพิง หมาแหงนอยู่ใต้ต้นไม้เลย
เปื่อย
เพราะว่าเรามันที่เรามันจะเพาะไง
อ๋อ ที่เราเฉพาะแบบนี้
แบบว่าที่มันแค่นี้เท่านั้นน่ะจากโน้นน่ะตรงโน้นจากลาวนู่นน่ะสระอันนั้นไม่ถึงสระดีมาแค่ตรงนี้เอง
อ๋อ ครับ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
ที่ ไม่ใช่หรอกนี่ที่หลวง
อ๋อ ก็อยู่ได้เราทำกินได้
อยู่ได้เขาไม่ขับไล่
อืม
อาศัยที่เขา
คือเขาก็ไม่ได้ใช้งานอะไรครับ
ไม่ได้ใช้
นี่ ถือว่าสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ แล้วก็สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่
อืม
ว่างเปล่าได้นะลุงเนาะ
อ่า
ไม่ไม่นอกพื้นที่เลยนี่โล่งๆเลย
อันนี้มันที่
โล่ง
สบายๆเลยอะ
บ้านบ้านเป็นที่ของตัวเองแต่นี่มันที่หลวง
อืม
เหลือเฟือเลยลุงไหมไม่ขยายไปนู่น
ไอ้ตัวผู้น่ะ เราต้องฉีดยาบำรุงอะไรมันไหมลุง ตัวเมียเยอะขนาดเนี้ย
ฉีด
พ่อพันธุ์อะนะ
ขน
ต้องดูแลมันด้วยเหรอ
ครับอาบน้ำ
ต้องดูแลมัน
อืม บางที่พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงใหม่บอกขนแพะมันชอบร่วงลุงว่ามันเป็นจากอะไรสาเหตุมัน
แหม
หรือมันต้องร่วงอยู่แล้ว
มันก็ต้องร่วงอยู่แล้ว
เพราะอะไรครับ
ขนาดแล้วจับนี่มันยังหล่นติดทีติดไม้ติดมือนี่
อ๋อนี่คือเรื่องปกติ
จับมันนะ เออมันเรื่องของปกติมัน
อืม หลายๆท่านบอกโหมันเป็นพยาธิหรือเปล่าขนร่วงเต็มเลยที่ที่จริงไม่ใช่ มันผลัดขนเปลี่ยนขนเงี้ย อืม
อุ้มแล้วจับบางทีจับมันไปเข้าเราลูกเล็กอย่างเงี้ยมันอดหลุดไม่ได้เนี่ย
เหรอยังไงก็ต้องหลุด
เนี่ย ต้องหลุด
ถ้าขนไม่หลุดเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อะ
นี่ อู้เยอะมีตัวใหญ่
นี่มันเหลือน้อยแล้วแม่มันเหลือน้อย
เนี่ยอย่างนี้เมื่อไหร่จะ ออกนมสักทีหย่านม
มันแค่แค่กับ
ยัง
โอ้ย ลุงและปีนี้เลี้ยงมานี่ ช่วงหน้าแล้งหน้าฝนที่กำลังเข้าถึงมีมีป่วยบ้างไหมที่เนี่ย
มันก็
มีแปลกๆไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอครับ
อาการแปลกๆอ่ะ
มีแต่พวกปากเปื่อยอย่างเงี้ย
ปากเปื่อย
อืม
แต่ว่าพวก
ไปกินอะไรมาครับ
กระถินไม่ค่อยแห้งอ่ะแบบว่าหน้านั้นนะมัน มันลูกเล็กอ่ะ
อ๋อ
นี่ใหญ่ไม่เป็นไรนะ
เหรอ
มีตั้งแต่เพิ่มเล็กๆเนี่ยลูก